เตียงที่แทนนอนอยู่อะ เป็นเตียงซีหรือเปล่า เพราะมันอาจจะเป็นเตียงที่เจ้าของตัวจริง จะกลับมาใช้ทุกปี
เปิดทำเนียบนักศึกษาตอนรับเทอมสองไปกับพวกเขาทั้งหกนักศึกษารุ่นใหม่ไฟแรงและเตรียมเข้าคัดเทอมสองสยองขวัญกับตำนานหลากหลายเรื่องราวในมหาวิทยาลัยที่คนในอยากหลอกคนนอกอยากเล่าใครจะเป็นเหยื่อรายต่อไปหลังจากที่มีการปล่อยตัวอย่างเรียกน้ำย่อยของหนังเทอมสองสยองขวัญเผยโฉมหน้าคาแรคเตอร์ทั้งหกของนักศึกษาที่เตรียมตัวร่วมเข้าโครงการความสยองในวิทยาลัยจนเกิดกระแสความสนใจอย่างล้นหลามและคาดเดาเรื่องราวอันน่าสะพรึงไปต่างๆนานาสำหรับเหล่านักศึกษาพวกเขากำลังเผชิญหน้ากับสามตำนานความสยองอย่างเสียงเชียร์ที่ใครก็สงสัยว่าเสียงใครเมื่อพวกเขากำลังต้องเข้าร่วมกิจกรรมเชียร์เหมือนทุกๆปีแต่แล้วเมษานักศึกษาปีหนึ่งกลับได้เห็นและได้ยินบางอย่างในห้องเชียร์โดยไม่คาดฝันนั่นทำให้ความสัมพันธ์ของเธอและต่ายที่เป็นเพื่อนสนิทกันต้องเปลี่ยนไปและห้องเชียร์รุ่นนี้อาจจะกลายเป็นรุ่นสุดท้ายของมหาวิทยาลัย
สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมเชียร์ค่ะ
ใครเชื่อว่าในห้องเนี้ยมีผี ยกมือ
เตียงสี่ที่ใครก็สงสัยว่าเป็นเตียงใครเรื่องเล่าในวันสถาปนาผีนักศึกษาแพทย์จะกลับมานอนที่เตียงสี่ของทุกๆปีแต่ปีนี้แทนนักศึกษาแพทย์ปีหนึ่งจำต้องอยู่ที่ห้องเพียงคนเดียวในคืนนั้นทำให้เขาต้องเอาชีวิตรอดจากการเผชิญหน้ากับเจ้าของเตียงในตำนาน
เปล่า เพราะมันอาจจะเป็นเตียงที่เจ้าของตัวจริง จะกลับมาใช้ทุกปี
ชุดคุยที่ใครก็สงสัยว่าเป็นชุดไข่เป็นที่ที่ไม่มีใครกล้าย่างกายไปตึกวิทย์เก่าที่มีตำนานความสยองอันเลื่องลือแต่ไม่ใช่เขาคนนี้ก๊อฟน้องชายสุดเบื่อที่ดันเอาของมาส่งให้พี่สาวผิดตึกเลี้ยวผิดชีวิตเปลี่ยนและอาจนำพาพี่น้องและผองเพื่อนสู่คติไปตลอดกาลเตรียมหลอนไปกับพวกเขาทั้งหกได้ในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์หรือว่ากด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบอกว่าขอขอบคุณและสวัสดีครับ
กูก็อยู่ตึกวิทย์เนี่ยแหละ ตึกมึงแม่งโคตรโทรมเลยว่ะ เรียนไปได้ไงวะ
มึงไปผิดตึกแล้ว กูบอกแล้วไงให้มึงมาตึกใหม่
นี่ก็ผ่าจังเลยมึงก็ตกลงมาสักทีดิวะ
ถ้ามันเห็นผีจริงๆแล้วแกจะไม่คบกับมันเพราะเรื่องแค่เนี้ยหรอ?